เซลหน่อยหาข้าวหาปลาให้ลูกค้ากินย่างสวัสดีครับสวัสดีครับ กินข้าวกินปลาไป
อ๋อยังเลย
ยังบ่เพิ่งมาถึงบ่
กำลัง สั่งแล้วล่ะ
มาถึง
มาแต่ทางไหนครับ
โอ้บอกว่าอยากถ่ายรูปกับคุณบิ๊ก
นี่อยู่ไอ้
โอ้
เกษมปิยะ
มาบ้านอยู่ทางไหนท่าตะเกียบ
ท่าตะเกียบ
ท่าตะเกียบสะเซิงเศร้า
แม่จ้ะ
มาดูมาทุกมือเลยท่าตะเกียบ
อ่านคนเดียวเลย
ได้จับยิดลิงยังตะกี้ได้จับลิงยัง
ยัง
จับมาถึงเลย
จับมาถึงนอนมันอยู่สูง
สีข้างบนมันมองข้างล่าง
ได้ถึงอุ้มเลยที่
<laughs> สี่ทางหนึ่งเบิ่งทางหนึ่งมื้อนี้มาเอารถหยัง
มาเบิ่งรถเก๋งนี่
เบิ่งรถเก๋งเอาเงินสดเงินผ่อนเลยมื้อนี้เอาเงินสดเลยบอกโอ้ยคนท่าตะเกียบคือมีแต่คนรวยเดี๋ยวเว้ย
ห่วย
มาซื้อแต่เงินสดทุกมื้อเลยมาว่านนี่ก็มาซื้อ 3-4 คันแล้วแม่นขายดิบขายดีคักแน่นะครับเอาอีหลีเอาซื้อสดซื้อผ่อน
อ่าน ซื้อพรน่ะเนาะ
ซื้อผ่อนเอาผู้ใดซื้อ
คอยนะซื้อ
เฮ็ดอาชีพหยังอยู่ครับนี่
เปิดอู่
เปิดอู่เฮ็ดหยังมอเตอร์ไซค์
ซ่อมทุกอย่าง
ซ่อมทุกอย่างเครื่องใส่ไฟฟ้า
บ่หลาซ่อมแต่รถมอไซค์
สอมเมียนะมาสอมผู้สาวพอ
เนี่ยสอง
<laughs>
เปิดจะซ่อมมอไซค์
เฮ้ย
ซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์นะครับมาสมัครสร้างอยู่พี่วะข่อยขาดสร้างอยู่ได้มาอยู่สักเกี่ยววะ
ว่าอยู่ไกลโพด
อยู่ไกลโพดเนาะห่างลูกห่างเมียเนาะ
อืม
มันสิคิดพ่อกันเนาะ
มันบ่เป็นอันเฮ็ดงานเนาะ
อันนี้รออะไรคุณหน่อย
รอเช็คออนไลน์
อ๋อรอเช็คออนไลน์ก่อนนะครับเดี๋ยวเช็คออนไลน์ติดคัดมองได้แจ้งเด้อนะครับเดี๋ยวเซลดูแลให้กินข้าวกินปลาก่อนจังเฮ็ดเพราะว่าเดี๋ยวมันบ่มีแห้งกดโทรศัพท์
ครับ
เสียใจว่าไม่ได้เจอคุณบิ๊ก
อ๋อคุณบิ๊กมามือฮื้อ
งาน
มามือฮื้อ
เดี๋ยว
มาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ถ้าอนุมัติรับรถก็เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
มาถ่ายรูปน้ำคุณบิ๊กก็ได้
ตอนนี้มีเนี่ยนะมีโปสเตอร์คุณบิ๊ก
งาน
อย่าว่าสิเป็นโปสเตอร์เถอะเว้ยโอ้ยถ่ายรูปใส่กรอบนึกว่า
เดี๋ยวสิท้าย
ไอ้เฮ็ดที่ตาสังแล้วนะครับอย่าว่ารบกวนเด้ออย่าเซลดูแลต่อนะครับพาลูกค้าสั่งข้าวกินปลาด้วยขอบคุณหลายๆครับนะครับมาพี่น้อง
ครับครับ
FC ครับเขามาหากันโชว์รูมอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซี่สแก้วนะครับเดี๋ยวเทื่อหน้ามาหาข่อยครับพี่น้องมองพี่ก็จะเป็นห้องรับรองแอร์เย็นๆ2สั่นเลยนะครับผมกำลังขยับขยายโชว์รูมไว้รองรับพี่น้อง FC นะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ให้ความฮักความเชื่อใจความเชื่อมั่นในเต็นท์รถของคุณบิ๊กสแก้วนะครับเกษมรถซิ่งและก็เสี่ยยะบ้านท่ามัดร่วมกันอยู่หม่องพี่ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาใดบ่สุภาพหรือว่าเว้าบ่ม่วนบ่เพราะต้องขอโทษขออภัยอันใดขาดตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยเฮาพยายามจะพัฒนาและก็ปรับปรุงเพื่อดูแลบริการคุณลูกค้าให้ดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ